สบายดีป่ะลุงสบายดีสุขุสุขสุขหนุ่งสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพง เอาน้องหมวย ปั่นข้าวบ่าวขวัญป่ะลุงเอ้ย
ปั่นเผาเข่าบ่าวขวัญกับน้องหมวยป้าลุงปั่นกลางคืนป้าลุงเอ้ย รอลุ้นรอซุ่มกันป้าลุงว่าสิได้จักสอบเนาะ เราไปเบิ่งเม็ดข้าวป้าลุง ข้าวหน้าให้บุงจับเบิ่งดู มันเฉพาะตากอยู่จ้ะวะ มันแห้งอยู่เนาะ ยายป้าลุงเอ้ย บ่ได้มาพาดเขาแต่ว่ามานั่งให้กำลังใจ
ไปนี่ไปย่องมาเบิ่งลูกปั่นผักแล้ว
เขาฮักก็ได้ไปแล้วสอบหนึ่งป้าลุงเอ้ย
อ่ะเป็นเขาเปียกอยู่
ฮะ
อ่ะ ว้าวจะเปียกอยู่หวะ
ว่าจังไรแหละ บ่ได้ตากบ่
เออพังกันนี่แหละพังกันเบิ่งนี่แหละ
คือมันแห้งแล้วเฮาอ่ะ
พังก่อน โอ้ยนี่เป็น บนเอาบนน้อย บนพ่อเปียก
ปั่นกลางคืนป้าลุงเอ้ยได้บรรยากาศดี บ่าวบุญเพ่งก็มาซอยป้าลุง ซอยจนค่ำจนมืดป้าลุงเอ้ย มันหมดแล้วเห็นได้เลยญาติพ้นตกมืออื่นสังสังเกตเบิ่งท้องท้องผ้าป้าลุง เกิดอิหยังขึ้นป้าลุง ท้องผ้าคือเป็นแบบนี้ป้าลุงเอ้ย ปั่นเขาดึกถึงคืนปะลุงเอ้ย สังเกตบนท้องฟ้า เขาเอิ้นเขาเอิ้นอิหยังก็แม่ กบกบกินอิหยังก็
โอ้ยก็เล่นทุกโมง
เดือนเขาเอิ้นว่าเดือนถือโก้งปะลุงเอ้ย สังเกตเบิ่งมันสิมีอัน อันดำๆวงมนอ้อมเดือนไว้อยู่ปะลุง
เรื่องมันไปได้น้องหมวย งามนะ
ฮะ
เรื่องมันงามอยู่เนาะ
เปียก
โอเร็ว
ไปจับมาเบิ่งดูเอา
โอ้ยเปียก นะ
สุ่มบ่ได้ดอก ถ้าอยากให้เบิ่งเนาะปะลุงว่า เพราะว่ามันสิเห็นทั่วประเทศเนาะอันนี้ แต่ น้องมวยกับถ้าจะเกิดมาหาก็เห็นปะลุงเอ้ยเลี้ยวดนๆนี่เป็นตาย้านปะลุงเอ้ย เลี้ยวเบิ่งดนๆ เบิ่งจังได้จังหนึ่งก็เป็นตาย้านเบิ่งแนวใดแนวหนึ่งก็งามปะลุงเอ้ย เฮาก็บ่เคยเห็นเนาะเหมิดเม็ดเลย มื้อนี้ผัด เป็นมื้อผาดเขาเนาะเป็นมื้อน้องมวยผาดเขา ผัด เกิ่งกินเดือน มาลุ้นนำกันปะลุงว่าน้องมวยสิได้จักสอบเนาะปีนี้ น้องมวยกะก็บอกควันกับ เฮ็ดหน้าสองคนปีนี้ปะลุงเอ้ย เดี๋ยวมาทานหลุดทาเสียกันเด้อปะลุงเอ้ยเป็นกำลังใจให้เฮาแน่เนาะ ว่าสิได้จักสอบปะลุงเอ้ย
สบายดีป่าลุงสบายดีสุขสุขคนสมองสบาย ตอนนี้ก็
บายดีพี่น้อง
แล้วเป็นที่เรียบร้อยป่าลุงเอ้ยเขาเฮา
สบายดี พี่น้องปั่นเขากะฮักกันแล้ว
อืม บ้านนี้วิทย์พ้นน่ะแหละ
ได้เขาสี่สิบแปดสอบ
ยายเพิ่น ได้เขาหน่อยก็เลย
เด้ห้ำน้ำนี่นะฮะยินกินได้ไหมเสียเลย
ตกใจในน้อยหนึ่งป่าลุงเอ้ย
เก้านั่นแหละ
ยังน้ำสไปนั่น
เทิงตกใจกับพนันเทิงยันพ้นห้ำอีก
น้ำใสๆนะ บ่าวแสงหันยินกินได้ไหมน้ำนะ
เขาเด้อนี่ พวกอันนั้นไม่อยู่หายเขา
พอดี อ้ายเพิ่นก็มาซอยป่าลุงเอ้ยตาแสง
แม่นนำมาซอย
แม่นนำมาซอยเพิ่นก็ซอยเฮาแต่เว้นๆพู้นแหละ
อืม
เนาะแม่
โดย
แล้วก็มาคนเขาก็มาคนซอยป่าลุง ก็ขอหมู่ขอบใจเพิ่นหลายๆที่
เฮาก็บ่ทันได้อัน
เนาะ
ได้ค้นไปไหวเนาะก็ปะไว้จังซี่เพราะว่ามันมืดแล้วนี่ก็มันก็สี่ทุ่มแล้วป้าลุงเอ้ยไผก็อยากนอนแล้วเนาะเมื่อยมามืดมื้อแล้วป้าลุงเอ้ยมื้อนี้ก็เลยว่าสิค้นมื้ออื่นเนาะ
แม่น แม่นป่าลุง
มื้ออื่นจังสิมาบุกกันใหม่ป้าลุงเอ้ยฝนตกนี่ว่าโต
คนมืออื่นป่าลุง
เปียกแน่นอนเฮ้ยเอ้ย
เปียกบ่
อื้อนี่ทางนี้นี่มันบ่หุ่ม
เอาก็สิได้
นี่
อันนี้แหละปลาลุงเอ้ย เครื่องก็ไม่ใหญ่ แถวตีนมันเนาะ อย่าฝนตกเลยเผื่อบ่ให้มันอันนั้นเนาะ ได้บ่ไม่ใหญ่
เขาขึ้นเบิ่งดาวพอดีสิบสองปีจะได้ลงมา
เป็นยังป่ะ
ขึ้นนี่ เมื่อสิบสองปีเหรอลงมา ขึ้นอันขี่จรวดขึ้นไป
ไผ
ไอ้จรวดยังแล้วขึ้นไปแบบคือไพ่นี่ สัตว์ตัวตรวจขึ้นไป จนหอดสิบสองปีจะได้ลงมาเหอะ
ตอนนี้ก็บ่ทันได้อาบน้ำปะลุงเอ้ย
บ่อาบแล้วหนาว
อยากนอนอยากนอนเดี๋ยวนี้ค่ะจังได้ก็ต้องอาบน้ำกับลุงวันนี้ลุยขี้ตมหมดมื้อเลยมื้อนี้
อายุก็เตรียมพร้อมอาหารการกินเนาะ
พากันลุยปลาลุงเอ้ยเพื่อจะให้แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อย
อืม อืม
น้องอื่นอย่าพ้นลูก
ขี่อะนะ
ขยันฝนตกห้ำปลาลุงเอ้ย
ไทยนี่แหละ
พี่เฮ้ยมาทมข้างนี้แน่
สิบ้างใหญ่เติบเดี๋ยว
อันนี้ยังว่ามันสิสุ่มแน่ได้แม่
คือเลยได้ค่ะสัตว์
มันก็บ่เข้าไปถึงสอบเฮา
ดวงดาวอย่าง
ผมมันก็สิตกห้ำนี่เด้
จักดาวสื่อ
มันก็สิบ่ บ่ห้ามไปถึงมัน
เบิ่งดาวนะ สิบสองปีจะได้ลงมาเหอะ
อันนี้แหละ
ไม่ ไปกรุงเทพก็ได้หอดสิบห้าปีเราห้วยจะคอยจะ
พี่เอามาทางนี้นำแน่
แจกเขาก็มีเราได้
ปั่นเขาปลาลุงเอ้ย ผู้เจ้าเพิ่นมือขาดปลาลุง
อืม
มือนี้เนาะ เจ้าโลดเพิ่นมือขาด
เจ้าของรถมือขาด ฮุบมาอีกก่อนหนึง
ถ้าบ่ได้อัปเดตให้ปลาลุงเบิ่งเนาะมันขยักขยง แบบว่า มันเฮาเป็นตาย้านน้องมวย
เพ เพน่ากลัว
บ่แม่นว่าอันอื่นเนาะ
ถ้าว่าเฮาซีแต่เว้นยังว่าสิได้คนเนาะ นี่มันขำมันเหมิดเลย เมื่อนี่ก็อาบน้ำนอน เพลียแห้ง บืนขี้ต้มหมดมือเลย รถสุดท้ายพันแห่งค่า บืนจนว่าเพียงหัวเข่านี่ขี้ต้ม
มันสุดท้ายมันฆ่า อืม
พอเลยเฮ้ยเอ้ย อาบน้ำนอน
อ่อนนะลูก
พักผ่อน
<laughs>
เอาเด้อลูกจอกใส่ใส่บอลแก้วกระติกน้ำกระติกใน น้ำเหาะน้ำแห้งนะ
ไปแล้วเขาไว้
ไว้แล้วบ่
ค่อยโคมเด้อเฮ้ยโคมมาสามหัว
จักแล้ว
พอเลยนะ เมื่อยได้ไปหาอาบน้ำนอนนะ
นี่แหละนี่ขวัญ
ไม่เคยเขานี่
ไก่ไก่บ่
ไปไกลเห็นไหมมันถือขี้
มันถือขี้ดินเนี่ยมันกินบ่ได้
เดี๋ยวมันมื้อเจ้าไก่มากินได้พี่แหละ
ไป
พี่เห็นไหม พี่ แม่แม่
ฮะ โคม ใส่ให้โคม
ขอให้เจ้าจับให้นี่
บัดนี้ก็สิได้เมื่อกันแล้วปะลุงเอ้ยไปหาอาบน้ำอาบท่า
สวัสดีป้าลุงสิได้กลับบ้านกลับสองกันเลย
อันแหละปะลุงมาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพ้อกันโอกาสหน้าเด้อกลับสบายด
สบายดี เมื่อี นอนแล้วเลิกแล้ว